เมนูสำหรับคนรักสุขภาพนัวๆกันไปเลยครับ ต้มเปอะหรือแกงเปรอะนั่นเองครับ มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากนำข้าวเหนียว เราจะเอามาโขลกข้าวเหนียวให้แหลกๆก่อนนะครับ เป็นข้าวเหนียวที่ยังไม่ได้หุงสุกนะครับ เชฟนำมาโขลกไว้ก่อน แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดเลยครับเราตักพักข้าวเหนียวที่โขลกแหลกแล้วเนี่ยไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็มาเริ่มโขลกตะไคร้ซอยครับ หอมแดงซอยครับ พริกจินดาซอยครับ กระเทียมหั่นเล็กๆครับ แล้วก็ใบมะกรูดครับ โขลกให้เข้ากันเป็นเหมือนเครื่องแกงก่อนเลยครับ โขลกออกมาก็จะได้หยาบๆอย่างนี้แหละครับ ตักพักไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็ไปเริ่มทำในขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ เตรียมในส่วนของผักก่อนนะครับ ก็จะเป็นเห็ดฟางเราก็จะมาผ่าครึ่งนะครับ ถ้าเกิดใหญ่เกินไป แต่ถ้าเกิดกำลังดีก็ไม่ต้องผ่านะครับ แล้วก็บวบหั่นแฉลบครับ แล้วก็หน่อไม้ครับ ก็มาบุบๆก่อนนะครับ แล้วค่อยหั่นออกมาเป็นท่อนๆนะครับ ตามความยาวที่ต้องการเลยครับ ในส่วนของผักเนี่ยจะใส่หลายอย่างเลยนะครับ วันนี้เชฟก็จะใส่ผักหวานเข้าไปด้วยครับ ใบแมงลักครับ แล้วก็นำมาเด็ดให้หมด แล้วก็ชะอมด้วยครับ เห็นไหมล่ะครับ ผักแน่นจริงๆครับ แล้วเราก็ตั้งกระทะได้เลยนะครับนำเครื่องที่เราโขลกไว้ลงไปคั่วให้ส่งกลิ่นหอมก่อนนะครับ เริ่มหอมขึ้นมาแล้วเชฟก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปได้เลยครับ รอจนน้ำเดือดขึ้นมาก็ใส่หน่อไม้ลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยบวบครับ กดๆให้โดนความร้อนให้หมดครับ แล้วก็เติมน้ำยะนางลงไปเลยครับ โอ้โห สรรพคุณเพียบเลยนะ เห็นไหมล่ะครับ น้ำยะนางก็นำใบยะนางมาคั้นกับน้ำนะครับ ตามด้วยข้าวเหนียวที่เราโขลกไว้ลงไปได้เลยครับ รอจนกว่าน้ำจะร้อนขึ้นมานะครับ เมื่อน้ำร้อนได้ที่แล้วเชฟก็จะใส่เห็ดฟางลงไปก่อนเลยครับ ตามด้วยน้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าก็ซื้อสำเร็จรูปมาเลย สมัยนี้อร่อยอร่อยเยอะแยะครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสครับ ใส่ชะอมเด็ดตามลงไปได้เลยครับ ผักหวานครับ แล้วก็ใบแมงลักครับ โอ้โหกลิ่นหอมตลบอบอวนไปเลยครับ ใครชอบทานผักเยอะๆเนี่ยแนะนำเลยครับเมนูนี้ครับ ถ้าคนอีสานเขาจะเรียกแกงหน่อไม้นะครับ ภาคกลางจะเรียกต้มเปอะหรือแกงเปอะครับ แกงจะมีกลิ่นสมุนไพรสไตล์อีสานกลบเต็มไปหมดเลยนะครับ สีสันอาจจะคล้ำๆอย่างเงี้ย แต่ว่ารสชาติเนี่ยจะมีความเค็มนำแล้วก็มีความเผ็ดตามมาเล็กๆนะครับ สารอาหารน่าจะแน่นไปหมดเลยครับ ตรงนี้ ลองทำทานกันดูนะครับ เมนูนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่ทำให้ข้าวหมดหม้อแน่นอนเลยครับ